มาก อย่าเน่านะ ไม่เน่า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอพาพี่น้องมาย่างป่าจ้ะหวังว่าสิมีเห็ดให้เก็บนะ มาป่าใหม่แต่ป่าซุ่มอยู่นะใกล้ๆกับลำคลองได้ยินเสียงน้ำไหลบ่พี่น้อง ไปค่ะพี่น้องจ๋าไปลุ้นนำอายเลยว่ามื้อนี้ไอสิได้เห็ดสิได้เก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่เนาะแต่ว่ามันก็สิมีพวกเห็ดน้ำหมากพวกอย่างนี้หลายอยู่นะ จ้ะด้วยเปิดด้วยเห็ดหน้าแร่เด้อพี่น้องเด้อไอเก็บทุกเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ ปาดเมื่อยเด้อ ออกกำลังกายเพื่อเพียงพอด้วยนี่ย่างสำนีหอบเลย ไปจ้ะ หาเห็ดแบบขึ้นเขาแบบสูงอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะจ๊ะ คุณจอน พามาป่าที่แบบว่า ออกกำลังกายเยอะมากนะเนี่ย เห็ดเหี่ยวหมด เห็ดเหี่ยวหมดเลย โนเห็ดไป ป่าใหม่กันเลยค่ะ Not even one single mushroom here. ป่าแห้งจ้ะพี่น้อง ไป เห็ดดำ stay there นะป้า sliding นะคะ เห็ดดำเห็ดดำ บ่หลายดอกจ้ะ แต่ก็ เห็ดดำขาน้ำตาลนะจ๊ะ เห็ดดำนี้จะมีอยู่4ชนิด 1คือเห็ดแต่ดำ2เห็ดดำขาน้ำตาล3เห็ดดำออกเหลืองๆ4เห็ดดำขาส้มเนาะ จะอยู่ในชนิดเดียวกัน จักดาวจำบ่ได้ นี่ไอบอกกับป้าว่าซุ่มๆมันนี้มันต้องมีเห็ดดำมีอีหลีแต่บ่หลาย ยังไม่เห็นแหล่งมันยังไงป้า ฮะ missing ลูสวิก้าเลยเจ้าเอ้ย ไม่น่ามาก่อนเลย แค่นี้เหรอ only this นี่ ขอแค่ได้เก็บนะช่วงนี้นะเห็ดหายากจ้าดูแบบเหมือนไม่แห้งนี่เพราะว่ามันอยู่ใกล้ลำธารนะจ๊ะ ที่อื่นนี่เปียกโอ้ยว่าพิษแห้งหมดแล้ว เอาไปทอดไข่ก็อร่อยนะ เอา จ้าทุกคน ยอมเอาเก็บเห็ดก็ได้กันจ้ะไอหาหัวเพิ่นบ่พ่อบ่นี่ ขายาวสวยมากเลย หัวเพิ่นสิอยู่ไสเนาะเห็นแต่หางเพิ่นทีละดอกสองดอก เบิ่งนี่จ้ะ นี่ ทีละดอก ก็เอา ใส่เสื้อตัวนี้มักติดลำโพง แควกแควกแควกเห็นดากเพิ่นไหมสระดอก เอาซะเอาแบบนี้ซะบางนี่เพราะว่าไอเห็นคนเหยียบนี่ คนย่างย่ำย่ำย่ำอันนี้แสดงว่ามันเขาเจ้าเอาแล้วเหลือให้ดอกสักดอกก็เก็บด้วยจ้ะมาเก็บพี่น้องเห็ดดำหมกแซบจ้ะดำนี่ไงปะเอา very dry ปะก็เก็บได้อยู่
That's mushroom is
เครียดเครียด
Leave that poor thing.
เครียดเครียดปาดเครียดอีโมไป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 ขาส้มเหลือเพิ่นเอา แล้วก็เอาต่อ แบ่งๆกัน ขาอวบก็เอา หรือมันแห้งก็จะเลยบ่เอายังไงปะล้างเกือบบูดไปค่ะ next station อายมาป่าที่สองเลยด้วยจ้ะ ก็ยังพอเห็ดดำแต่ก็มีคนมาเก็บอีกแล้วพี่น้องจ้ะเมื่อกี้ไอเห็นหอยเพิ่นตัดเนาะจ้ะเนาะ ตัดเห็ดผึ้งก็เล่มไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจเบิ่งอายด้วยจ้ะเด้อ มันบ่แม่นมันเขาเอิ้นหยังนะ มันบ่แม่นดินแดนเฮาเฮาก็บ่รู้เฮ็ดอุ้ยชัดคันจะเรียนปลาเอ้ย อยู่ข้างเทิงฝรั่ง <laughs> นี่ไงปลานี่ <laughs> สมแต้มนะคะ โอ้ สวยมาก แข็งด้วยนะ ขาสีน้ำตาลนะคะ อร่อยเหมือนกัน อร่อยเหนียวๆ แต่สีส้มจะอร่อยแบบเปาะๆเนาะ โอ้ ลมแรงมาก ดึงเฉียงๆ นี่ค่ะทุกคน เห็ดอันนี้นะถ้าตรงไหนพี่น้องเห็นแบบมีน้ำนี่ย่างไปโลด พ่อแน่นอนมันมักน้ำจ้ะเห็ดชนิดนี้ ของเห็ดดำ น้องจ้ะมื้อนี้อายพาพี่น้องมาเลาะป่าเด้อพี่น้องเด้อ เลาะเล่นๆแบบนี้ซะ ป่าคงบ่ได้ดอกเบิ่งทรงละ ไปทอดไข่ ไปเบิ่ง ก่อนเด้อมันได้บ่ ได้อยู่นะพี่น้องจ๋าโอ้ยสวยๆเอา ในวันที่เธออึดฉันก็เอา กินแซ่บปันยังเถ่าแบบนี้แต่ก่อนว่าบ่กินดอกว่ะ อายเด้ คนเขาเอิ้นว่าคน คนคือพายคนคืออาย นี่ดิพอกิน นี่ หนังไก่ไหมล่ะ หนังไก่จ้ะ ขี่รถผ่านมาไอเห็นไอบอกผู้ใหญ่จอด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  ว้าว ได้ขาอยู่เด้อเดี๋ยวเอาขาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ไปจอดแล้วก็เอาไว้ก่อน ไปค่ะให้ดู ดอกที่สองมาแล้วจ้า ว้าว อุ้ยดอกนี้สวย ดอกนี้สวยมาก อย่าเน่านะ ไม่เน่า ขาได้ชุบแป้งทอด ว้าวได้ขา ดูดอกก่อนนะ ดอกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นเป็นสปอร์เป็นเชื้ออยู่นี่แหละจ้ะไปค่ะ จนตายไหมเพิ่นเหี่ยวบ่ได้น้ำพร้อม เมื่อไอ้ย่างขึ้นมาพี่น้องจ้ะ เห็นแต่ห้อยคนตัดขาเห็ดแต่ก็บ่ได้เห็นดูนะแสดงว่าเห็ดบ่ค่อยหลายจ้ะจนเก็บเห็ดน้ำมาก เห็ดก็ได้โอ้พี่น้องจ้ะ จนเน่าซ้ำส่งท้ายให้อายแน่ก็บ่ดอกจากหมู่ใหญ่ๆเนาะ Today is not my day นะบ้าเนาะ so it's not bad. You have the food tomorrow I cook for you this
Beautiful bolete.
กับegg นะบ้าเนาะขาด้วย and we have that. ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย Let's go.
Hallon, hallon. We share? I love you, so I give you.
No, no, take.
อร่อย จ้าไอ้กำลังสิเมื่อ ไอ้แนมเขามาเห็นไอ้บอกพ่อใหญ่จอดกระทันหันเลย ไปเมื่อนำเอ้ยไป อย่าเราเหงา ทานให้จ้ะพี่น้องให้พ่อได้แกงเนาะ ป่าที่เท่าไรนี่ป่าที่สี่แล้วมั้งหนึ่งสองสามสี่ดิป้าดได้ บ่ฮอดสามดอก ไม่ใช่ถิ่นเรา อะไรกันฮอดรูสวิกาบอกอีกก่อนเด้อ ยามเห็ดดำนี่พี่น้องจำได้ปะเห็ดดำอยู่ในภูเขานะตอนนี้แหละกำลังออกเลย ปีที่แล้วเดือนกันยาจ้ะไปค่ะ ไอสิตามหลังผู้หญิงคนนี้ตลอดเลยนี่ <laughs> สามสี่โคกเราก็คงสิมาเส้นทางเดียวกันนำอายนี่แหละจ้ะนี่อายก็ตามเรามา ดอกเมื่อกี้น่ะสงสัยเพิ่นบ่เห็น ไปต่อจ้ะ เมื่ออีหลีพี่น้องจ้ะอีหลีเข้ามายาก10 นาทีได้ดอกเดียวนั่นแหละ บ่แม่นถิ่นเฮา เฮาเช็คอินบ่ได้ดอกจ้ะ ได้ซ้ำเก่าเพิ่มมาดอกเดียว เมื่อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้หาให้เบิ่งเลยละเฮ็ด สิเมือฝรั่งเศสละ เด้อ แต่คลิปในสวีเดนก็ยังจะมีปล่อยไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ สำหรับวันนี้ อ้ายขออนุญาตเมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มีให้อายเสมอมาจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ